สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาทำ task Facebook ข้อที่ สามสิบเก้า นะคะ แชร์โพสต์คลิปชวน on tour ยี่สิบสาม กันยานั่นเองค่ะ อ่ะ เมื่อเราขอเริ่มตั้งแต่ที่แรกให้เลยแล้วกันนะคะ ให้เรามาที่เว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นรูปตัว S นะคะ อ่ะ มาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนาะ อ่ะ จะเข้ามาหน้านี้นะคะ ถ้าใครไม่เจอหน้านี้นะคะ ก็ให้เข้าสู่ My Account ได้เลยจ้ะ มาหน้านี้เสร็จปุ๊บก็มาตรงนี้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นรูปโปรไฟล์ด้านล่างมุมขวามือเนาะ อ่า ตรงเนี้ยค่ะ สีแดงๆตรงนี้ ให้เราจิ้มเข้าไปค่ะ แล้วจะเจอคำว่า Daily Task นะคะ อ่ะ พอมาที่ Daily Task นะคะ แม่ปวางก็จะมาดูข้อเนี้ยนะคะ ข้อที่ สามสิบเก้า เนาะ ลายดูเข้าไปดูรายละเอียดเลยค่ะ เขาบอกว่ายังไงคะ อ่ะ กดเข้าดูรายละเอียดค่ะ รายละเอียดนะคะ เราจะต้องมีเพื่อนเนาะ หนึ่งพัน คนนะคะ อ่า ให้แชร์ โพสต์คลิปชวน on tour ยี่สิบสาม กันยาเนาะ อ่า วิธีทำนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Facebook แล้วก็ไปที่รูปแว่นขยายแบบนี้นะคะ อ่า ไปที่แว่นขยาย แล้วก็พิมพ์คำว่าสยาม Selection อ่า จากนั้นทำไงต่อคะ มาที่สยาม Selection เสร็จปุ๊บ อ่า เราจะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ยี่สิบสาม กันยา สองห้าหกหก เนาะ ให้เราไปที่ปุ่มแชร์นะคะ พอปุ่มแชร์เสร็จปุ๊บ ให้เราใส่แคปชั่นกับแฮชแท็ก สิ่งที่ทุกคนไม่ควรจะลืมก็คือ นี่ค่ะ ให้เราเลือกแฮชแท็กนี้ไว้ก่อนเลยจ้ะ อ่ะ แม่ปานจะคัดลอกแล้วนะ อ่ะ คัดลอกแฮชแท็กไว้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็แชร์มาหน้าเฟซของตัวเองเด้อ อ่า ใส่หัวข้อให้มันจับๆไปเลย ทีนี้พอเราโพสต์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราไปที่ปุ่มแชร์อีกเนาะ อ่ะ ปุ่มแชร์แล้วก็ให้เรามาที่คัดลอกลิงก์ จากนั้นคัดลอกลิงก์แล้วก็จะมาส่งงาน อ่ะ ป่ะค่ะ ขั้นตอนคร่าวๆประมาณนี้ป่ะ ทีนี้เราจะออกไปหน้า Facebook ของเราค่ะ ป่ะ อ่ะ แม่ปานจะไปหน้า Facebook นะคะ Facebook ของเรา TikTok TikTok เอามานี่เลย Facebook นะคะ ทีนี้ไปที่แว่นขยายข้างบนตรงนี้ค่ะ กดเข้าแว่นขยาย พิมพ์คำว่าสยาม Selection ถ้าใครยังไม่เคยพิมพ์นะพิมพ์ S I A M S E L E C T I O N ค่ะ แถวข้างบนสุดนะคะ อ่ะ ของแม่ประวานเคยพิมพ์ไปแล้วมันก็จะอยู่ในนี้นะคะ อ่ะ ให้จิ้มเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมมันก็จะมาหน้าเพจของบริษัทสยาม Selection แล้วค่ะ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ หนึ่งจุดเก้า หมื่นคนนะคะ ป่ะ เราก็เลื่อนลงมาจนเจอคลิปนะคะ ยี่สิบสาม กันยาเนาะ อ่า ยังไม่เจอค่ะ ยังไม่เจอ อ่ะ เลื่อนลงมาเลย อ่ะ อีกค่ะ อีก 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 ยี่สิบสาม กันยา ยี่สิบสาม กันยา อืม อ่ะ นี่จะเป็นคลิปนี้นะคะ ทีนี้แม่ปานจะแชร์ไปเลยเนาะ อ่ะ ค่ะ จะแชร์ อ่ะ จิ้มปุ่มแชร์ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ อ่ะ เขียนใคร อ่ะ ใครเคย อ่ะ ใครเคยล้ม อืม ใครเคยล้ม ใครเคย โดนเท อืม อืม ใครเคยโดนทิ้ง ใครเคย โดนทิ้ง อืม อืม มา ที่นี่ อ่า ไม่เท ไม่ทิ้ง จ้า แล้วก็ อ่ะ วาง แฮชแท็กค่ะ ทีนี้ แฮชแท็กที่คัดลอกมาไว้เนาะ อ่ะ นี่จ้ะ ใส่หัวข้อเสร็จแล้ว คือแล้วแต่ว่าใครจะใส่ไงนะ แฮชแท็กที่บริษัทกำหนดก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้แม่ปางก็จะแชร์ค่ะ อ่ะ กดแชร์ไปแล้ว อ่ะ ทีนี้จะออกมาหน้าเฟซของเรานะคะ ทีนี้ อืม อ่ะ ออกมาหน้าเฟซของตัวเอง อ่ะ มาดูสิ ที่เราโพสต์เมื่อสักครู่นะคะ อ่า โพสต์มาละ
ขอบคุณ
นี่ไง ใครเคยล้ม ใครเคยโดนเท ใครเคยโดนทิ้งมาแล้ว
ที่ตัวเองต้องการได้เราใช้ชีวิต
กดหัวใจให้คลิปตัวเองก่อนให้โพสต์เราก่อนนะคะ
ในต่อไปข้างหน้ามีความสุขได้ตามที่เราต้องการ
จากนั้นแม่ปางก็จะแชร์ไปที่สตอรี่ก่อนสักหนึ่งครั้ง อ่ะ แชร์สตอรี่นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้แม่ประวานก็จะมาเอาลิงก์ไปส่งงานนะคะ มาที่นี่เลยจ้ะ เนี่ยที่เราโพสต์เมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ มาที่จุดไข่ปลาสามจุดมาที่คัดลอกลิงก์ อ่ะ จะมาแบบนี้ก็ได้ บางคนอาจจะอยู่ที่ปุ่มแชร์ตรงนี้นะคะ มาที่ปุ่มแชร์ อ่ะ แล้วก็มาเลือกคำว่าคัดลอกลิงก์ จากนั้นออกไปส่งงานเลยค่ะ อ่ะ ออกมาหน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ นี่ อ่ะ แล้วก็ส่งเลยค่ะ นี่ วางแถวข้างบนสุดนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็กดส่ง Daily Task ค่ะ อ่ะ กลับสู่ My Daily Task ค่ะ ทีนี้เราก็รอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ทุกคนสังเกตเลขอ้างอิงไหม อ่า หนึ่งศูนย์เจ็ดสามสี่สองห้า นี่จะเป็นเลขอ้างอิงของโจทย์ข้อนี้นะคะ ข้อไหนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ มันก็จะ มันจะยังไม่มีเลขอ้างอิงนะ ตัวไหนทำเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีเลขอ้างอิงตรงเนี้ยเห็นนะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาลิงก์เก่ามาส่งเด็ดขาดนะคะทุกคน เพราะตอนนี้บริษัทมีระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยตรวจสอบแล้วนะจ๊ะเนาะ ทำอะไรต้องทำด้วยความซื่อสัตย์นะคะ ถ้าเราอยากจะเติบโต อยากจะสร้างธุรกิจสร้างอาชีพกับ Selection นะคะ อ่ะฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็ทำมันให้มากพอค่ะแม่ประวานเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนอ่ะในคลิปนี้นะคะถ้าติดตรงไหนก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ดูซ้ำๆทำบ่อยๆค่ะเป็นแน่นอนนะจ๊ะอ่ะแล้วเจอกันที่ความสำเร็จค่ะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆให้กับทีมงานด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย